ครับต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องกอล์ฟ พิลาชัยครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งรถดำครับคันนี้ เห็นบอครับโลมๆไปเบิดแล้วครับเนี่ยทาง <coughs> โอ้ยทาง ยังอยู่หมองเก่าอยู่ครับ เมื่อกี้ครับติดอยู่นี่นี่ครับ คาดใหม่เบิดเลย คาดก็จะเป็นใหม่เร็วเอา <coughs> เดี๋ยว มันครับสิขึ้นไหวบ่ ปล่อยโตไปแล้วครับ เบิร์ด ฟรีครับ <coughs> สโลเขียวครับ ไป โอ้ย สิไปใส่ล่ะ อะ มันสั้นโพด เฮาสิแล่นโค้งเข้าไป เออ ไปได้ดอก คิดหนักเลยกับทางขึ้นนี่ ถึงคิวเฮาแล้วครับ เฮาทางใดบาดนี้ ไปครับ ขับเองถ่ายเองก็ได้ครับ เบิ่งทางเพิ่นโอ้ <laughs> ไม่ได้กินดอกกระเดียบแห้งกว่านี้ครับหักเบิดแล้วเนี่ยครับ โอ้ยลำบากแห้ง ทางเรียนเพิ่น โอ้ ครับทางมาก เกือบเป็นติด นี่ครับเกือบมันติดอยู่นี่ ผ่านครับ เดี๋ยวรอส้ม ขั้นต่อไปเลย